เรื่องการสังหารหมู่ในประวัติศาสตร์จีนเนี่ย ก็มีจริงๆมีคนมาแสดงความเห็นก็ประมาณว่าเอ๊ะทำไมเนาะนะไอ้ นะไม่รู้บ้างเหรออเมริกานี่เขาก็ชั่วร้ายนะครับเลวร้ายในหลายๆเรื่องนะอะไรเงี้ยนะ นะผมก็บอก ก็ไม่ใช่ไม่รู้แหละนะครับมันมีนะครับ เราก็ไม่ได้มานั่งเชียร์ประเทศไหนอะไรเป็นพิเศษยังไงหรอกนะ เพียงแต่ว่าประวัติศาสตร์ประเทศจีนเนี่ยนะ เมื่อเราไปดูกันจริงๆแล้วเนี่ยมันปฏิเสธไม่ได้ว่ามัน bloody นะครับมันมีการฆ่ากันตาย เยอะแยะมากนะครับ เยอะแยะมาก ก็เลยสนใจว่าแล้วตัวเลขมันเป็นยังไงล่ะ นะครับก็เลยต้องไปดูกันครับ ว่าที่ประเทศจีนเนี่ยย้อนประวัติศาสตร์ไปเนี่ยมัน bloody จริงๆประวัติศาสตร์ นะครับไล่กันมาตั้งแต่นู่นแล้วครับเรียกว่า ตอนเอาเนี่ยเอาเฉพาะที่ไม่ถึงสามก๊กนะ <laughs> ไม่ถึงสามก๊กนะครับเนี่ยช่วงเปลี่ยนแปลงนะจากระบอบกษัตริย์มาเป็น นะครับสาธารณรัฐนั่นแหละนะครับ ยอดการตายเนี่ยนะ เราก็มาไล่ดูสิพี่น้องดูการตายนะครับเนี่ย นี่ ก่อน 1912 ยุคอิมพีเรียลยุคสมัยกษัตริย์นะครับนะพี่น้องดูนะ ที่เขตต่างๆกวางจูเนี่ย ฆ่าคนต่างชาติตาย 120,000 นะครับที่เสฉวนนะครับ โหฆ่ากันตายเป็นล้าน นะครับตัวเลขนี้เนี่ยก็ นะ คนเสฉวนมีประมาณ3ล้านก็บอกตายไปประมาณ1ใน3นะ คือ โดนนะครับทหารของ นะ จางเชียนซองนะครับ ฆ่าตายนะ คนเสฉวนโดนฆ่านะครับเนี่ย ยางซูนะครับเปี 1916 45นะนี่โอ้โหกี่ร้อยปีมาแล้วนะครับนี่ย้อนไปนู่นนะครับอาจจะเป็นช่วงสามก๊กจริงๆก็ได้ในช่วงนี้ นะ ก็ตาย 300,000นะครับนะ ถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยนะครับที่ จุนกานะครับ ตาย 540,000นะนี่สมัยเมื่อก่อนนะ 80% เลยของคนเมืองนี้ตายนะครับ มันฆ่ากันโหดเลยนะครับ ที่มิงโบนะครับในช่วงปี 1800 นะ40 รายไม่มากนะครับ จินดันเดานะครับเอานะครับเกิดเหตุที่นั่นนะครับแถวมองโกเลียนะ ตายประมาณ 150,000 ถึง 500,000 พี่น้องดูตัวเลขดิ นะ Port Arthur Massacre นะครับ ก็นะ นี่ช่วง1894 แล้วนะครับ ก็ตายกันนะ 4,500 โดยประมาณ เนี่ย ก็คือพูดไปพี่น้องก็อาจจะไม่รู้นะตายคนเล็กตายน้อยบ้างอะไรบ้างนะช่วงอังกฤษเข้ามาแล้วช่วงนี้นะครับเนี่ย มิชชันนารีของอังกฤษนี่ตายไม่มากนะ11 รายนะ แต่ช่วงหลังจากที่นะเป็น republic แล้วล้มสถาบันกษัตริย์แล้วเนี่ยนะ โอ้โห ที่เซี่ยงไฮ้นะครับ ฆ่ากันตายเนี่ยมีตายประมาณ 1,200 นะ แล้วก็มาที่เนี่ยยุคต่อต้านนะคุณหมิงนะครับ คุณก๊กมินตั๋งนะครับต่อสู้คอมมิวนิสต์นะครับ ฆ่ากันตายทั่วประเทศจีนเนี่ย 300,000 นะครับเนี่ย จนคอมมิวนิสต์เนี่ยนะครับเข้ามายึดอำนาจได้แล้วก็ไล่กวาดต้อนนะไล่ฆ่านะครับ นะไล่ purge กันเลยนะล้างกวาดล้างเลยเจียงซีฟู่เจียนนะครับ แล้วก็นะเมืองติงซูนะครับส่วนใหญ่โดยเฉพาะส่วนใหญ่ที่ นะกานซูนะครับตายไป 700,000 นะ แล้วกิซิล massacre นะครับอันนี้ก็ นะครับ ใกล้ๆกับคาชกาซินเจียงตาย800นะครับ ก็ที่คาชกานี่อีกนะครับตายไปอีกนะครับประมาณ 2,000 ถึง 8,000 แต่มัน bloody มากๆนะครับก็มาช่วงหลังเนี่ยนะครับโดยเฉพาะช่วงเหมาเนี่ย ก็ในช่วงสู้กับอังกฤษนะครับไม่ใช่ญี่ปุ่นนะที่ญี่ปุ่นที่นานจริงอย่างเดียวเนี่ยนะครับ ตายกันเนี่ยจริงๆนะเขาใส่ตัวเลขประมาณแสนกับ10,000นะ จริงก็คำนวณกันว่าน่าจะอยู่ที่อาจจะมากถึง 300,000 เลยทีเดียวนะครับ โดยทหารญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็แค้นกันมาถึงวันนี้นะครับตัวเลขเนี่ยมันก็เถียงกันได้ว่าเท่าไหร่เท่าไหร่แน่นะครับ เนี่ยครับนี่ก็โดนญี่ปุ่นเล่นงานอีกนะครับเนี่ยนี่ตายไปอีก 30,000 เขาเจ็บแค้นน้ำใจมากนะครับคนจีนเนี่ยแล้ววันนี้ก็ไม่ได้ไว้ใจกัน สงครามกลางเมืองภายในนะครับไปรบกันต่อที่ไต้หวันเนี่ยนะครับก็ตายกันไปอีกประมาณ 5,000 ถึง 280,000 นะครับ แล้วที่มันหนักมากๆนี่ก็คือนี่แหละครับ ช่วงนะ1949 ถึง 1966 เนี่ย ช่วง 1848 ถึง 1951 นะครับ ฆ่ากันตายทั่วเลยครับนะในยุคนั้นเขาเรียกว่า Land Reform นะ ลัทธิคอมมิวนิสต์นี่ก็เป็นเรื่องนะ ที่ดินปัจจัยการผลิตเนี่ย ปรากฏว่ายุคเหมาเจ๋อตุงเนี่ยคนตายประมาณล้านถึง4,500,000นะครับ นะ เข้าไปแล้วก็ไปไล่ลบล้างชนชั้นนะครับนายทุนต่างๆเนี่ยนะยึดแผ่นดินนะ ยังไม่พอครับนะ ยุคเหมานี่เหมือนกันนะครับ นะ ก็ตามไล่ตามล้างพวกที่เป็นปฏิปักษ์การปฏิวัติทั้งหมดนะครับ นี่อาจารย์อาเจอเนี่ยถ้าผมอยู่ประเทศจีนก็คงโดนจับฆ่าโดนจับเข้าแคมป์ไปละ นะ700,000 กว่าถึงประมาณ2 ล้านนะครับนี่รวมดูกี่ล้านแล้วเนี่ยเท่ายอดสูงสุดก็6.5 ล้านแล้วนะสองที่เนี่ยนะครับ แล้วก็ซูฟานนะครับ เหมาเซตุงเหมือนกันเหมานะครับนี่อีก 53,000 นะครับ นี่แล้วยังมีอีกนะครับต่อต้านพวกคนนะคน ฝ่ายขวาเนี่ยนะครับ ก็เนี่ย ยังตามล้างตามล่ากันอยู่นะครับ เขาบอกว่า อาจจะอีกอย่างน้อยเนี่ย 550,000 ขึ้นไปนะครับ แล้วก็นะมีช่วง เขาเรียกว่า Socialist Education Movement อีกก็ยังตายอีก 70,000 กว่านะยุคเหมาเหมือนกันนี่เหมาอย่างเดียวนี่ตายไปเท่าไหร่นะ น่าจะเกือบ10 ล้านนะพี่น้องนะเกือบ10 ล้าน6ประมาณ7 ล้านกว่าๆเนี่ยนะ เนี่ยแล้วนั่นยังไม่ถึงยุคนะ Cultural Revolution นะ มาอีกครับ เป็นระลอกระลอกนะครับ Red August ตายไปนะพันกว่าเนี่ย แล้วแต่ตัวเลขบางคนก็บอกเป็นหมื่นนะ กวางซี Massacre นะครับแสนถึง150,000นะ มองโกเลียนะครับ Inner Mongolia นะก็อีกประมาณ หมื่นกว่าจนถึงแสนเนี่ยนะตัวเลข แล้วก็คิงไห่นะครับ คิงไห่เนี่ย173นะไม่มากเท่าไหร่ นะครับแต่ว่าไล่มาเนี่ยครับคนร้อยก็มีนะหลักร้อยก็มีหลักพันก็มีนะ นี่ก็เกือบหมื่น <coughs> นะครับมีอยู่เรื่อยๆเนี่ยหลายช่วงหลายตอนนะครับเนี่ย นะครับพี่น้องสนใจก็เนี่ยพิมพ์เข้าไปได้ นะครับเป็นหลักพันกันกับเกือบทั้งนั้นเลยนะครับแล้วมันหนักตอนเทียนอันเหมินสแควร์เนี่ย ตายกันเนี่ยตัวเลขเนี่ยนะ200ถึงหมื่นนะครับ เนี่ย ก็เถียงกันไปว่ามันจะประมาณเท่าไหร่แน่แต่ตายเยอะนะครับตายเยอะ นะครับ นี่มีการปล้น นะ การฆ่ากันอีกนะครับตายเนี่ย23 2 ราย9 รายนะครับ อยู่เรื่อยๆนะครับ แล้วตัวเลขที่ไม่ได้พูดถึงเนี่ยก็คือยังมีเรื่องของฝ่าหลุนกงอีกนะแล้วก็ นะครับยังมีกลุ่ม พี่น้องมุสลิมอุยกูร์อีกนะครับเนี่ยเยอะเลยนะครับเยอะเลย นี่ บลัดดี้ครับมันฆ่ากันตายเยอะประเทศจีนนะครับฆ่ากันตายเยอะ แล้วก็ความรุนแรงตรงนี้วันนี้นะครับ การละเมิดสิทธิมนุษยชนอะไรทั้งหมดเนี่ยเราดูแล้วเนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นเรื่องที่ นะครับ มันไม่นะไม่น่ารื่นรมเท่าไหร่นะครับไม่น่ารื่นรมเท่าไหร่ แล้ววิธีการที่เขาปิดกั้นประชาชนนะครับเรื่องทั้งหมดเนี่ยเราเห็นแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าโอ้โหไม่อยากให้บ้านเมืองเราเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ยถ้าจะเป็นอคติ ก็เป็นอคติในเรื่องอย่างนี้แหละนะครับพี่น้องนะ ทีนี้เดี๋ยวก็จะเข้าสู่เรื่องที่มันนะ สนุกสนุกที่สุดแล้วครับคือเรื่องข่าวนะครับ เรื่องข่าว
ทีนี้ เดี๋ยวก็จะ
ดูพี่น้องว่าอะไรกันบ้างนะเนี่ยนะครับ คุณไลออนคิงบอกว่าสงครามโลกครั้งที่2ญี่ปุ่นฆ่าคนจีน10 กว่าล้านครับในตัวเลขเนี่ยนะครับที่คนจีนโดนนี่หนักครับกับญี่ปุ่นนี่เขาเรียกว่า ก็แค้นกันอยู่ ระวังกันอยู่นะครับนะ คนญี่ปุ่นเมื่อก่อนนี่โหดจริงๆครับโหดจริงๆ พี่น้องมากันนะเยอะแล้วนะฮะตอนนี้ ขออนุญาตไปดูพี่น้องที่มหาวิทยาลัยแป๊บหนึ่งครับสักครู่หนึ่งพักช่วงนะเพราะเดี๋ยวถ้าเข้าเรื่องข่าวแล้วก็จะยาวอีกนะครับให้ผม พักผ่อนสักแป๊บหนึ่งนะครับ คุณหมอที่นะผมพูดถึงเมื่อกี้ชื่อคุณหมอชีวะเนี่ย ไอยะดูไรนะครับเนี่ย แกน่าสนใจครับสิ่งที่แกพูดเนี่ยเดี๋ยวผมถ้ามีลิงก์ให้เดี๋ยวผมส่งลิงก์ไปดักรอไว้เดี๋ยวจะแนะนำบอกพี่น้องให้นะครับ เอางี้พี่น้องครับผมขออนุญาตพักสัก10 นาทีนะครับเดี๋ยวแวะเข้ามาเจอกันนะครับ ขออนุญาตทำธุระส่วนตัวนิดหน่อยนะครับมี ของค้างไว้นิดหนึ่งนะครับ แล้วก็พอดีก็ถือการเป็นการพักเบรกนะช่วงระยะตรงนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวอีก10 นาทีเราเจอกันนะครับ